สำบายดีพี่น้อง
พาพี่น้องเบิ่งหน้าประตู เอ้า ประตูเปิดไว้ไหนจังบ่มีผู้ลัด
<laughs>
เปิดไว้ในจังบ่มีผู้ลัด
แม่นอีหยังนั่นสามแสนบ่ค่าผ่านประตูบ่สามแสนยังเท่า
บ่ ผู้ใดทะเลาะวิวาท
ฮะ
ใครทะเลาะวิวาทกันปรับสามแสน
เด้
ใช่
ไปหยุดคือได้คล่องแคล่วภาษาเพิ่นคักแท้
เออ เอามาอยู่แถวสุรินทร์นาน
เดินเดิน
เดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวมาหากินก๋วยเตี๋ยวมาเอาเอาบูมายังหรอคือบ่ออกไปทางคนทางวัดพุ่นอ่ะพุ่นอะวัด มันจะมีป้ายวัดหนองคู
<laughs>
ไปออกไปเลย
มาส่งคันลี่บ่เนี่ย
สวัสดีพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ออกไปเข้าไปทางบ้านเรียนไปเสร็จโรงเรียนไหมมันจะมีป้ายวัดหนองคูน่ะมันเป็นกองเพียงกันแลนลัดลงมัน
เขาเจ้ารัดอันนี้หมดเด้รัดสังกะสีเพิ่นรัดสังกะสีเบิด
เออ ไปเลยออกไปเลยออกหน้าบ้าน
รถ
ออกหลังบ้าน
ลูกสาวก็จอดอยู่พุ่นล่ะ
ออกไปน้ำบ้านออกป้ายวัดกันเด้อ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังล่ะเฒ่านี่
มันคือน้องแท้
กล้วย
อันนี้เป็นโรตีโรตีกล้วย
โรตีกล้วย
เออเอามาเลยคือมีแต่นั่นแท้แต่มาเลยคือมีแต่ลูกชิ้นแท้อาพี่น้องคือหลายแต่แบบมันคือเป็นตะมวนแท้เท่าฮะพี่น้องมาทางนี้คือเป็นตะมวนเนี่ย
ยังยังยัง แต่ว่าจะไปถามแม่ติล่ะ
ฮะมีหยังไงครับบ่ครับ
บ่จ้ะบ่มีเท่านี้แหละค่ะขอบคุณค่ะ
เออเอาไปเชิญเชิญครับเชิญ
อืม
เออเอออ่อนตอนเนียนแจนพละอันละอันแต่แต่ศาสตร์สิแม่หมอนเข้าป่าหุ้มบ่ได้มานำ
บ่ สิมานอนจะไหนก็ตั้งใจสิมาเบิ่งหมอลำเนาะสิมานอน
โอ้นี่ดี เออเอาเอาไป เร็วเร็วเร็วทางไหนเต็มแล้วทางไหนเต็มแล้ว
พาไม่ได้มาพามาเล่น
เฝ้าไปเฝ้าไปทางไหนเต็มแล้ว
<laughs>
เอามึงบอกอยู่
แม่ใหญ่อีหยุด
พี่พาไปน้องไปรัดไปรัดบึ้งพี่น้องอยู่หนทาง
เอาเอาเนี่ยกินกันเปียง
เอายังไม่เหมือนไงแต่คนมาขายหมดพื้นละมึงคนมาขายหมดพื้นอ่ามาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเอาเพิ่นเอาโจกกันกี่ตมออกไปวางเพิ่นเอาเอาหินมาลงแทนไป
<laughs>
หมอลำได้นี่
แม่เฝ้าไปเฝ้าไปเฝ้าไป
ข้าวอยู่ข้าวอยู่
ทางไหนเต็มแล้วเร็วๆ
โอ้ยมาจองไว้แน่เนาะ
ทางไหนเต็มแล้วทางไหนเต็มแล้ว
ไปหนาหาคือมัน
เออเนาะ
ได้แน่นะหา
ไปเร็ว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 เต็มแล้วทางไหนนั่นน่ะ
จะไปเสียได้อแม่พ่อยุทธแล้วตัว
โอ้ข้างนอกมันมีร้านจอด
ไม่นั่ง
เร็วๆแม่เร็วๆทางไหนเต็มแล้วเร็วๆ
<laughs>
เออได้ไหม สามขาผู้ละอันละอันเลยที่นี่เอา
เอ้ยแม่ว่าลูกจะลูกเด้อว่าซั่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้หมานบ่พอหยุด
สวัสดีค่ะ
โอ้ยหอยบ่สุย
ว่า
ครับมีมีแต่มีมี
ผมก็แนมผมแนมเห็นอยู่ที่เลข
ฮะ
เลขที่อุ้งอิงให้สี่แปดเก้า
เนี่ย
ผมก็บอกอันนี้อันนี้เบ้าเอกอยู่ไหนมันเอากันอยู่หัน
ได้ป่ะบ่เนี่ย
อ่าน
โอ้มันอันมันต่างว่าแต่มันมาอันอย่างตัว
แปดสี่สี่แปดเก้าสี่สี่เก้าอ่านเหมือน
มันคือมาอันอย่างตัวตัวนี้แท้บัด
คือว่าสามตัว
เนี่ยผมก็ย่อมเหมือนกัน
อืม
สามตัวว่าได้ที่พ่อ
จะได้อยู่
เออ
แต่ว่าเคยได้ย้อนหลายหลายเถื่ออยู่ <laughs> เขา
เจ้ พี่น้องกำลังมาหลายเลย
เออมาหลายเรื่อยๆ
มาหลายมีหมองจอดรถจอดลาบ่ได้ไปจอดรถใส่ตรงหน้าติ
หน้าจอดตรงหน้ามีคนจอดหลายอยู่เหรอ
เออ โอ้มันมีบนที่รถนั่น มีคนอำนวยความสะดวกให้ มันอยู่พี่ก็อีกบรรยากาศหนึ่งพี่น้อง
ต้องนอนเลยเนี่ย
เออเหลี่ยมหยาบหยาบแม่นอึ้งตึง อืม
แวบๆได้อยู่ดอก
ไปเลยหาที่จอดเลย เอาแล้วรถศิลปินเขาก็คือบางส่วนก็คือเขาทางทีทางก็ไปทางคุณกันเนาะ
งานเขาทาง
อืม
ป้าเฒ่า
ไปใส่
เอาลงไปเบิ่งแนวกินเราจะเอาอะไร
เป็นอย่างงานเหมือนก่อนที่เท่า
บ่มัน
เหมือนดอกเพียเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
มายืนพี่สัน
เขาบ่เขาบ่ไปจอบเบิ่งพี่น้องอะรถไปจอด
บ่ยืนอยู่นี่โบ้ยเพิ่นย่างมานี่ทางนี้ตัวนี้
รัดกระซ่างแล้วคอยสิมุนเข้าไปเลย
โอ้ยังกันน้อยเนาะความโอเอลังเลใจเป็นบ่อกเกิดนะครับทางไหนเต็มแล้วเนี่ยทางไหนเต็มแล้ว
คอยสิมุนเข้าไปเลยล่ะ แม่เสียเสียจังได
เต็มแล้วกับเทถิ่มจังกันนั่นก็จะเข้าไป
ตายมันเต็มกระไรมันออกมาไม่อย่างเราผู้เข้าไป
แม่น
เออ
ก่อนผู้ตา
นี่จังเว่าถูก
<laughs>
ยมันบ่หูเรื่อง
ต้องเลย
เออ
ผู้เข้าไปก่อนมันนั่งก่อนแล้วก็ไล่มันออกมาที
เออ
เอาเข้าไปแต่เขาเข้าไปเข้าไปสนเอาเข้าไป
ละ เออผู้นั่งก่อนกับมันออกมาเมื่อก็
เบิ่ง เบิ่งก่อนแหละแม่นเบิ่งก่อนแล้วให้ผู้
มันเบิ่งก่อนแล้วตัว
ผู้บ่ทันได้เบิ่ง
แมนแมนถูกต้องถูกต้องเออแมน
ให้เบิ่งแม่นบ่แม่ นี่
พวกเขาไปนั่งก่อนต้องไล่มันออกมาพวกมารุ่นเขาไปนั่ง
เออ ออกมา
เปลี่ยน
อีก
เออ
กันตัวตีจะมานั่งผู้เดียวนั่งเก็บนั่งจนกันแต่มันบ่
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน จังสันตัวใช่แล้วมันอยู่บนดัก
<laughs>
บอกแม่นี่สิไปบอกว่าจ้าเขาไปนั่งก่อนเนาะ
เอาไปไปเฮาบัดที่นี่
ไปแม่ไปแม่เดินบักใหญ่บ่เต็มง่ายดอก
เดินควงเดินควง
จังสันบอก
เดินใหญ่เดินใหญ่
โอ้ยทงหน้าบักใหญ่คนเนาะ
อย่าปากอย่าปากขาหมูก่อน
เดินงานหน้าใหญ่บ่เต็มง่ายแม่
ใส่ละไปใส่ละบัดนี้
ขุนมาอยู่ขอยไปก่อนขอยไปก่อนขอยหยิบไปเล่นนะฮะ
จ้า เอ้า
ห่านเขา
ก็ไหนว่าพอใหญ่บัดนี้
โอ้ยเจ้า เอิ้นอ้ายเห็นตัว
เออ
เอิ้นอ้ายแน่เด้อจ้า
มันจะถูกตำลา สวัสดีอ้าย
ไปลูกไปได้มองสาดมองกูแล้วติลูก
สวัสดีอ้ายไหม สวัสดีอ้าย
จ้า
ว่า
ครับผม เอาไปไปอู้จะเป็นตะมวนปาดเป็นตะผู้บ่าวผู้สาวมาบัดที่นี่เอา เชิญข้างในคุณแม่เชิญข้างใน จ้า
สวัสดีคะ
ไปไปทางไหนไปไปมันสิ่มันสิยุไก่มันสิยุไก่ เออครับมาที่หลังมันสิยุไก่ฟ้าเอาเข้าไปเฮา เพราะว่าพี่น้องก็เริ่มเริ่มทยอยมาแน่แล้วล่ะ คันมันอ้อมผ่าเนาะพี่น้องเนาะ เขาอ้อมผ่าคนมาสินะโอ้ย
ป้าดน่ะ
แม่น คันแต่ว่าคันอยู่โดนไปก็อาจสิเต็มคือว่านี่ จังสี่ซุมื้อคือสิเป็นตาอุ่นใจเนาะพี่น้อง เต็มกึ่งตึงพี่น้อง ถือสาดหน่อยผู้ละอันหน่อย พ่ออุ้งยิงออกแล้วถือสาดย่างกลับไปกลับมา <laughs> เอามาหลักตั้งนี่ว่าสิ
<laughs> ย่างเมียไผเมียมันเนาะ
เออย่างเมียไปเมียมัน เออ
เจ้าก็ว่าถือคักเนาะพ่อใหญ่
อ๋อเจ้าเพิ่นจะมาอยู่เฮ็ดหยังล่ะเนาะแม่นบ่ซั่นน่ะ
เพิ่นมาเบิ่งลูกสาว
เออสิไปไสแม่ล่ะบัดน่ะ
นะ ถ้ารักลูก
โอ้
โอ
อยากมาเบิ่ง้ลูก
ย้านหลงกันติแม่
ย่านหลงกัน
อยากลอง
เขียนชื่อที่อยู่นั้นเบอร์โทรไว้ ตัวห้าหลงมันจะได้ประกาศถูกตัวบัดนี้
<laughs>
ก็จะได้ประกาศถูกผู้ใดโทรมาลูกสาวข่อยตัวนี้ ลูกค้ำลูกแก้ว
ลูกคำลูกแก้วลูกอีแม่อีพ่อ
ลูกเทวดา
ลูกเทวดา
ลูกเทวดา หัดโทรมานี่พ่อขนคิงลูกโลด
อ่า
เอามีหยังขึ้นมาสั่นบัดที่นี่
พ่อ ลาหมดเงินแล้วเพิ่นว่าติ
เราจะป้อนเข่ากัน่
ลาขอเงินแหน
ไหว มันคือเลี้ยปากรวบรวบอยู่เพิ่น เอาผู้ขาเหียนก็มี ขาเหียนก็มีอ่ะ <laughs> ไปลูกไปไป ขาเหียนก็มีขา กินกินก็มีบัดเนาะ เสียหยังลูก เอากระเสียบปุ๊บมันก็หมุนติ้วหรอตัว
พี่เรียนเมื่อเลยนะนาง
ไว้มันใหม่ติ เอามันคือเป็นสลูกเบิ่งดู มันมีสายมีหยังเป็นหยังบ่
อุ้ยผู้เบิ่งเป็นค่ะ
ไว้ คือบ่ให้ลุงรบเบิ่งให้เราเคยเบิ่งอยู่
โอ้ยแล้วสิไปหยังได้ <laughs> อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
ไอ้เป๋าอยู่หันบ่ตะลูก
ยางไปหาความสูง
สำบายดี
เบิ่งดูเป๋ามันใหม่บ่